เราก็จะเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะคะของการทำงานเนาะนี้นะคะหนูดาวนะคะ ก็คงจะเป็นเหลือคลิปสั้นเร็วอีกคลิปหนึ่งที่จะส่งคุณ AI นะคะดาวนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆรอบห้องนะคะก็ทักทายนะคะ คุณแม่บุญตองก็ทักทาย นะคะ ส่งงานแล้วเด้อนะคะ วันนี้นะคะแม่เล็กก็ทำงานมาถึงครึ่งทางนะคะสีนะคะ ทักทายกันนะคะเพื่อนๆนะคะอยู่ในห้องนะคะ มีคุณแม่อารมณ์คุณแม่คำศรีตองก็ทักทายหนูดาวบัวหอมนะคะสวัสดีและทักทายกันนะคะเพื่อนๆนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนแม่เล็กนะคะ แม่อรไทยก็ทักทายคุณลินดาราตะราศีนะคะคุณลินดาราก็ทักทายยายพีค่ะนะคะคุณแม่อรไทย
ดาวนะคะ คุณแม่คำศรีก็ทักทายยายพี่ค่ะนะคะ หนูดาวบัวหอมก็เติมเต็มพลังงาน
โดยการเข้าไปตอบคอมเมนต์นะคะเพื่อนๆนะคะ โดยการเข้าไปตอบคอมเมนต์กันเนาะนะคะเพื่อนๆจ๋านะคะ แล้วแบ่งปันกันได้นะคะแบ่งปันกันนะคะในการทำงานเนาะนะคะเพราะว่าถ้าเราอยู่ในสายเคต่อเนาะนะคะ มาพร้อมฝนค่ะโอ้ฝนมาพี่คำศรีก็มาด้วยนะคะมาพร้อมสาย ฝนพรำนะคะ เชียงใหม่ก็สวัสดีค่ะคุณแม่คำศรีนะคะ คุณอารมณ์พลศักดิ์นะคะนามสกุลเดียวกันเลยกับคุณ นะคะในการทำงานเนาะนะคะถึงครึ่งทางแล้วนะคะ เราก็จะเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะคะของการทำงานเนาะ
คุณจันเอ้าคุณจันทิพย์มาแล้วเหรอ คุณครูจันทิพย์มาเหรอคะหนูดาวแม่เล็กมองไม่เห็นเนาะนะคะ
ไอนะคะมายืนยันตัวตนละเด้อนะคะ มาพบปะพูดคุยกันนะคะเพื่อนๆนะคะลาสวัสดีค่ะสวัสดีตอนแรงนะคะสวัสดีค่ะคุณพี่คำศรีนะคะทักทายนะคะ สวัสดียามเย็นนะคะ วันนี้นะคะเห็นว่าไปตลาดคุยกันนะคะ เป็นเวลาประมาณ1ชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ1ชั่วโมงนะคะในการที่จะพบปะพูดคุยกันนะคะ แต่ตอนเย็นของก็จะได้ไปทักทายกันได้เนาะนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณที่แวะมานะคะขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะขอให้มีความสุขสวนมาทักทายเพื่อนๆให้กำลังใจค่ะนะคะขอบคุณค่ะยายพีนะคะหนูดาวบัวหอมก็เสิร์ฟกาแฟขนมปังสำหรับคุณวิทูลนะคะคุณวิทูลยังไม่ภาษีสวัสดีค่ะคุณรินดาราสวัสดีตอนเช้า <laughs> ตอนเช้าเลยเหรอคะแม่เล็ก <laughs> คุณหนู
เดี๋ยวกินข้าวมันก่อนเดี๋ยวฝากปันดีไว้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวผมไปงานศพเขาหน่อย
โอ้จ้ะจ้ะจ้ะได้ค่ะไปแป๊บเดียวหรือยังไงก็ประมาณนี้ก็คือแม่เล็กเวลาไม่มีจริงๆนะคะก็เอาเวลาเท่าที่เจียดไปได้ให้เพื่อนๆเนาะนะคะ ใช่คุณแม่จุไรรัตน์ฝนตกไหมคะ นะคะ ฝนฟ้าเป็นยังไงบ้างนะคะเพื่อนๆนะคะที่เดินทางมาหาแม่เราก็ ขั้นคอมเมนต์ให้กันก่อนเนาะนะคะเราพบปะพูดคุยกันนะคะ ตากฝนเข้ามาเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆรอบห้องนะคะก็ทักทายนะคะ คุณแม่บุญตองก็ทักทาย
ตัวนะคะปิดบ้านก่อนนะคะเพื่อนๆนะคะเราคงจะได้พบกันอีกในวันพรุ่งนี้นะคะ
เดี๋ยวแม่เขียนงานอยู่ลูก
แม่เล็กขอบคุณมาก
ฝนเข้าบ้านเลยนะคะ เดี๋ยว ขอขอบคุณคนพี่ก่อนนะคะ ที่เข้ามาต่อเนาะนะคะ มาพร้อมฝนค่ะโอ้ฝนมาพี่คำศรีก็มาด้วยนะคะมาพร้อมสาย ฝนพรำนะคะ ตอนนี้นะคะก็มีเพื่อนๆกำลังผ่านมาเนาะนะคะก็ขอบคุณมากมายเลยนะคะคุณแม่อรไทย
เดี๋ยวกินข้าวมันก่อนเดี๋ยวฝากปันดีไว้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวผมไปงานศพเขาหน่อย
โอ้จ้ะจ้ะจ้ะได้ค่ะ
เอามากไปกว่านี้เพราะว่าวันนี้แม่เล็กมีภารกิจด้วยนะคะ ขอให้ปังๆทุกคนค่ะหนูดาวบัวหอมก็
นะคะตอนนี้นะคะก็มีเพื่อนๆกำลังผ่านมาเนาะนะคะก็ขอบคุณมากมายเลยนะคะคุณแม่อรไทย พอดีชาร์จแบตไปด้วยนะคะก็เลยต้องนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ชาร์จแบตด้วยแบตไม่พอนะคะต้องชาร์จไปด้วย นะคะ คุณแม่ทุกๆเช้าตอน7 โมงเช้าหรืออาจจะเลื่อนไปนิดนึงหรือว่าจะเป็นตอนเย็นๆ6 โมงอะไรทานนะคะเพื่อนๆมีอะไรทานกันเนาะนะคะ เมนูอาหารตอนเย็นมีอะไรบ้างนะคะ อาจจะเป็นพวกต้มยำนะคะพวกน้ำซุปหรือซุปอะไรคุณวิทูลนะคะคุณยายพีรักบ้านรักสวนสวัสดีค่ะแม่เล็กสวัสดีค่ะยายพีนะคะสวัสดีนะคะยายพีนะคะเวลาสวัสดีค่ะสวัสดีตอนแรงนะคะสวัสดีค่ะคุณพี่คำศรีนะคะทักทายนะคะ สวัสดียามเย็นนะคะ วันนี้นะคะเห็นว่าไปตลาดยังไม่มีใครทักทายเลย ก็คงเป็นภาวะเร่งรีบกันในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เนาะนะคะเพราะว่าวันพรุ่งนี้ก็เป็น
ดาราเนาะนะคะ น่ารักจังเลยนะคะ เอาคุณแม่จะ
สารก็มีขบวนเดียวนะคะจะพาไปไหนก็ ลำบากอยู่เนาะนะคะเครื่องก็ร้อนร้อนพี่น้องจ้านะคะเวลาไปหาเพื่อน10 นาทีนะคะ ปกติช้ากว่านี้เนาะ ขอตัวไปขึ้นเวทีคุณอาวรนะคะเปิดบ้านตอน เนาะได้อะไรทาน แม่เล็กก็จะเป็นคันเนาะคันอะไรพี่คำศรีรู้ไหมนี่คันงอกๆเต็มหัวนี่ คันคันนะคะ
เอามากไปกว่านี้เพราะว่าวันนี้แม่เล็กมีภารกิจด้วยนะคะ ขอให้ปังๆทุกคนค่ะหนูดาวบัวหอมก็
ยังไม่ได้ลงมาเนาะนะคะหนูดาวนอนหลับเพลินเพิ่งตื่นค่ะแม่เล็ก <laughs> ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเนาะนะคะ
นะคะขอบคุณนะคะคุณพ่อสมหมายนะคะคุณหนูดาสวัสดีทักทายคุณจันหอมนะคะ แม่เล็กเริ่ม
นะคะ ส่งงานแล้วเด้อนะคะ วันนี้นะคะแม่เล็กก็ทำงานมาถึงครึ่งทางนะคะมาเลยนะคะในตลาดของหนูดาวเนาะนะคะ ตอนนี้ช่องบิ๊กมาเถอเลขนะคะก็ตานั่งยังอยู่ไม่เอ่ยนะคะ ขอบคุณการเชื่อมต่อช้าเข้ามาบังหน้านะคะคุณแม่จุไรรัตน์ขอตัวก่อนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะก็ มีนะคะกับข้าวนะคะหลายๆอย่างนะคะยังไม่ได้เข้าครัวเลยแต่ว่าก็คิดว่าคงมีหลายอย่างรอแม่นั่งรถประจำทางเหรอคะหรือยังไงนะคะ มาจากที่ทำงานค่ะค่ะขอบคุณค่ะนะคะเวลามา คุณแม่บุญตองคนเก่งนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะจับมือทุกคนในบ้านค่ะนะคะจับไม้จับมือบุญตองเนาะนะคะ หนูดาวบัวหอมก็กาแฟขนมปังเพิ่มพลังให้แม่เล็กค่ะขอบคุณค่ะหนูดาวบัวหอมเพิ่มพลังให้คุณบุญตอง แม่อรไทยก็ทักทายคุณลินดาราตะราศีนะคะคุณลินดาราก็ทักทายยายพีค่ะนะคะคุณแม่อรไทย ก็ทักทายกันนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่บ้านหลังเล็กๆนะคะฝนตกตลอดเลยนะคะเป็นเวลาที่ดีนะคะอากาศก็เย็นสบายนะคะหลังเลิกงานนะคะหลังเลิกงานเพื่อนๆก็พักผ่อนนะคะพักผ่อนกันดูแลสุขภาพนะคะคุณแม่อรไทยนะคะดูแลสุขภาพนะคะสุขภาพของเราเป็นสิ่งที่ จำเป็นนะคะพาเราทำงานพาเราไปไหนนะคะตอนเช้าเลยลูกนะคะข้าวหอมคนสวยของแม่เล็กนะคะตอนนี้นะคะก็ทักทายกันคุณพ่อ หนูดาวก็บอกขอบพระคุณคุณแม่บุญมามากนะคะคุณแม่บุญมาจ้านะคะ คุณหนูดาวมาปลากระป๋อง <laughs> เป็นอาหารว่างอาหารง่ายๆแต่อร่อยนะ มาม่าปลากระป๋องเล็กๆใหญ่นะคะที่เพื่อนๆมาเนาะนะคะ หลายๆท่านนะคะ บางท่านนะคะ แม่เล็กก็
ค่ะนะคะขอบคุณนะคะคุณพ่อสมหมายนะคะคุณหนูดาสวัสดีทักทายคุณจันหอมนะคะ แม่เล็กเริ่ม
ขอบคุณมากค่ะหนูดาวเราจะพูดคุยกันสองคนเราไปอย่างนี้เรื่อยๆเนาะหนูดาวเนาะ นะคะ ของอัน10 นาทีนะคะ <laughs> ปกติช้ากว่านี้เนาะ ขอตัวไปขึ้นเวทีคุณอาวรนะคะเปิดบ้านตอนมากมายเลยเข้ามาให้กำลังใจคุณแม่อารมณ์ทำงานถึงไหนแล้วคุณแม่อรไทยนะคะ ทำงานถึงไหนทุกคนก็มีภารกิจกันเนาะไม่เป็นไรนะคะหนูดาวนะคะคุณแม่บุญตองขอตัวไปต่อนะคะแม่เล็กขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ก็ขอให้แม่บุญ
เพื่อนๆแม่เล็กจะขอ
หมายนะคะ หนูดาวก็สวัสดีค่ะคุณพ่อสมหมายได้อะไรทานนะคะ แม่เล็กก็กำลังไปทานข้าวนะคะเพื่อนๆนะคะ ดาวนะคะสวัสดี